สวัสดีค่ะ มดนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับ BMW 630d GT M Sport รถสปอร์ตอเนกประสงค์สุดหรูคันนี้ค่ะ อเนกประสงค์ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ ตอนป้ายแดงราคาอยู่ที่ 4,739,000 บาทค่ะ ตอนนี้เราทำโปรโมชั่นพิเศษ ราคาเหลือเพียง 2,990,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ และลูกค้าที่เครดิตดีค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 36,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าใช้มากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคันนี้ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากจะนัดดูรถคันนี้สามารถติดต่อมดได้ที่เบอร์ 0859118618 นะคะ หรือจะมาดูรถจริงได้เลยค่ะที่ Millennium Auto Used Car สาขาลาดพร้าว 112 นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ